ครับก็วันนี้ จาก สวนนรินทร์พรเพชรบุรีนะครับ สวนมะนาวนะฮะ วันนี้เรามาชมในเรื่องของ ต้นมะนาวยักษ์นะครับ ที่สวนนรินทร์พรเพชรบุรีนะครับ ต้นมะนาวยักษ์ที่ ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นี้เป็นต้นมะนาวยักษ์สายพันธุ์แท้นะครับ ซึ่งไม่ใช่มะนาวควายนะฮะ ต้นมะนาวยักษ์เมื่อเราผ่าลูกออกมาแล้วจะไม่มีเมล็ดนะครับแต่ถ้าเป็นมะนาวควายเนี่ยจะมีเมล็ด นะครับ สังเกตใบเขาก็จะ ปลายแหลมนิดหนึ่งนะครับ ใบใหญ่ นะครับ ลูกดกมากนะครับ ต้นนี้อายุประมาณ2ปีนะครับ ต้นเนี้ยลูกเยอะแยะมากมายเป็นร้อยฮะเป็นร้อยลูก ซึ่ง มะนาวยักษ์เนี่ยเขามีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือ นะครับ เขาหาอาหารเก่งนะครับต้นมีความแข็งแรงสูง นะครับในสภาวะที่น้ำท่วมขังเขาอยู่ได้ นะรากไม่เน่าโคนไม่เน่า เหมาะครับเหมาะสำหรับทำต้นตอมะนาว นะครับซึ่ง คนเพชรบุรีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเอามะนาวยักษ์เนี่ยเป็นต้นต่อ นะครับแล้วก็เอามะนาว สายพันธุ์ดีนะไปเสียบ นะครับ แล้วก็จะอายุยืนยาว นะครับหมดปัญหาเรื่องของโรครากเน่าโคนเน่า นะปลูกกันไปยาวๆเลยฮะปลูกกันไปยาวๆเลยถ้าใช้ต้นตอมะนาวยักษ์ นะครับ มะนาวยักษ์เนี่ยนะครับปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้เป็น10ปี นะอยู่ได้เป็น10ปี นะครับ ลูกใหญ่มากฮะ เป็นพวง เยอะแยะมากมายนะครับ มองไปทางไหนก็เจอแต่ลูก นะครับ ไม่เคยใส่ปุ๋ยฮะต้นนี้ นะเป็นต้นที่ผมปลูก ไว้เพื่อให้ สมาชิกหรือ ผู้ที่สนใจกิ่งพันธุ์มะนาวยักษ์ได้รับชม นะครับ ผมปลูกไว้ในสวนประมาณ สัก10ต้นนะครับเพื่อเป็นต้นพันธุ์แล้วก็ตอนกิ่ง จำหน่ายให้กับ ลูกค้านะครับ แต่ต้นนี้ผมจะไว้ลูกเพื่อให้ลูกค้าดูว่ามันเป็นสายพันธุ์ มะนาวยักษ์ของเพชรบุรีแท้ๆนะครับ ต้นใหญ่มากครับ2 ปีเท่านั้นเองครับ นะครับ2 ปีลูกนี้มโหฬารฮะ ใหญ่ น้องๆส้มโอเลย นะครับ ไม่ค้ำคอกฮะปล่อยให้เขา ลูกย้อยแบบธรรมชาติ นะครับ ต้นนี้สูงประมาณ เกือบ4 เมตร นะครับเกือบ4 เมตร นะครับ ท่านใดที่ สนใจกิ่งพันธุ์มะนาวยักษ์สายพันธุ์แท้ นะครับก็ ทักไลน์มาได้นะครับหรือว่าเข้าไปที่ Facebook สวนนรินทร์พร นะครับหรือว่าหน้าเว็บไซต์ของสวนนรินทร์พร นะครับ เราจำหน่ายในราคาพิเศษฮะ นะฮะลูกค้าที่จะ เอามะนาวยักษ์ไปเป็นต้นตอแล้วก็เอามะนาวพันธุ์ดีเสียบ นะไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรก็สุดแต่นะฮะ เสียบได้หมดนะครับ เพราะว่ามะนาวยักษ์คุณสมบัติของเขา นะมีความทนทานสูง นะไม่เป็นโรครากเน่าโคนเน่า นะครับหาอาหารเก่งนะครับ สำหรับเหมาะสำหรับพื้นที่น้ำท่วมขังนะฮะ ที่ มีน้ำท่วม ทุกๆปี นะครับ ก็ สวนนรินทร์พรเพชรบุรีครับ ก็ยินดีรับใช้นะฮะ ใครที่ต้องการกิ่งพันธุ์มะนาวยักษ์ มะนาวแป้นเพชรบุรี ก็สามารถที่จะ ทักทายกันมาได้หรือโทรเข้ามาได้ 0859629607 นะครับ ยินดีให้บริการฮะ นะครับ ก็วันนี้ขอจบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ